กรรมการสมาคมกีฬาวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทยกรรมการ
แรงใจ ทุกกำลังใจ ที่ทุกท่านพร้อมที่จะมอบให้กลุ่มเรารักพัทยา ผู้สมัครนายก1 ถึง 6 ยกทีม พัทยาเบอร์1 ถึง 6ยกทีมนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ยังยืนอยู่ด้านหลังนะครับเรายังพอมีที่นั่งนะครับ พัทยากลุ่มเรารักพัทยาเบอร์1 ถึง 6ยกทีมครับบอกว่านะครับ เศรษฐกิจในช่วงนี้เราก็รู้อยู่นะครับเรากำลังเริ่ม
แค่เรารักกันเรารักพัทยา มาจากไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญแค่เรารักกันเรารักพัทยา
นะครับถ้าเรารักกันเรามารักพัทยามาอยู่พัทยาตามบทเพลง ที่ ได้เปิดผมเองที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะครับก็เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาท่านคงเห็นนะครับว่ากว่าจะมาถึงวันที่ประกาศให้มีการ เลือกตั้ง มีโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นหลายเรื่อง นะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่น่าจะเรียนให้พวกทุกท่านได้ทราบเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย การพูดของผมในวันนี้จะมีอยู่ด้วยกัน มันเป็นเรื่องที่สนุกหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นข้อบกพร่องหรืออะไรแต่ถ้าท่านได้ดูตอนท้ายของคลิป แล้วเรามาได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาบอกว่า จะตั้งแต่ในปี 2548 นะครับปี 2547 นะครับหลังจากที่ คนคนนั้นเนี่ยได้เป็นนายกเมืองพัทยาก่อนนายกติ๊กได้2 ปี ผมขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ผมเล่าหลายเวที นะครับหลายคนก็โดยเฉพาะคนนั้นเขาจะมาบอกว่า โอ้อย่ามาโจมตีกันเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ นะครับแต่สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการโจมตีกันเลยหรือไง นะครับ ประการแรกเนี่ยที่ผมบอกนะครับว่าหลังจากที่ ก่อนที่นายกติ๊กจะมา2 ปี คนคนนั้นเนี่ยได้ประสานมาที่ผมเพราะตอนนั้นเราทำงานอยู่ทีมเดียวกัน นะครับทำงานอยู่ทีมเดียวกันท่านก็คงทราบกันดี นะครับเราทำงานอยู่ทีมเดียวกัน ในฐานะ นายกในฐานะทีมงาน ในฐานะของทีมรักพัทยา ปี 47 นะครับกลางปีกลางสมัยนี้ ท่านก็นัดผมไป นะครับว่า ให้ไปมีเรื่องจะปรึกษา ผมก็ไปพบที่โรงแรมลองบีช นะผมจำได้ทุกคำพูดด้วยนะครับ ไปถึงผมถามว่าพี่ มีอะไรเหรอครับนัดผมมา เขาก็ถามผมว่าสมัยหน้า ผมจะเอาใครเป็นนายก จะส่งใคร ผมก็บอกเลยนะครับว่าก็ไม่มีเปลี่ยนนะครับก็พี่ก็ลงเหมือนเดิม นะครับไม่มีเปลี่ยนทุกอย่างก็เหมือนเดิมเพราะเราทำงานกันมาแบบนี้อยู่แล้ว เขาบอกว่าไงทราบไหมครับ เขาบอกว่าไม่ไหว สู้ไม่ไหว อยากให้เอาคนในมา จำประโยคนี้ไว้นะครับยิ่งเป็นคุณปลื้มได้ยิ่งดี มันเป็นคำพูดที่เกิดขึ้นณเวลานั้น ซึ่งผมก็ถามว่าพี่เอางั้นเหรอ เขาบอกใช่ สู้ไม่ไหวจริงๆ ถ้าท่านมองย้อนไปนะครับว่าในการเลือกตั้งของสมัยนั้นเนี่ยผลการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาเนี่ย เฉียดฉิวขนาดไหน ขนาดผลักดันกันอย่างเต็มที่ คะแนนยังออกมาชนะแค่ประมาณพันเศษๆเท่านั้น ทั้งที่พวกเราเนี่ย ช่วยกันอย่างเต็มที่พวกเราก็อยู่ที่นี่เนี่ยนะครับ นะฮะตอนนั้นเนี่ย นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นณวันนั้น ผมก็ได้ไปปรึกษาผู้ใหญ่ นะครับที่ ได้ดูแลกันอยู่แล้วก็อยู่ในทีมเป็นผู้ใหญ่ของเราที่นาเกลือเนี่ยนะครับ ไปเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็บอกว่าเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับ ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะมันมีอยู่อย่างนึงคือก่อนหน้านี้ เราเองก็เคยคิดว่าได้มีการผลักดันอีกท่านหนึ่ง นะครับที่เป็นคนพื้นที่เช่นเดียวกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านเห็นแล้วครับว่าเรามีการได้ สนับสนุนคนที่อยู่ที่นี่ ทำงานอยู่ที่นี่ นะครับพอได้เสนอกันมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ท่านก็บอกว่า คนคนนั้นเนี่ยยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ นะครับการที่จะเอา อิทธิพลคุณปลื้มหรือนายกติ๊กตอนนั้นเนี่ยเป็นสสอยู่เนี่ย นะครับมาลงสมัคร นายกเมืองพัทยา ในครั้งต่อไปเนี่ย ก็จึงได้เกิดขึ้น ทั้งที่เราเองเนี่ย นะครับเรายังไม่เคยคิดเลยนะครับว่า จะต้องมาเป็นนายกเมืองพัทยา นะครับจะต้องมาลงสมัครนายกเมืองพัทยาของนายก อิทธิพลคุณปลื้มหรือปัจจุบันก็คือรัฐมนตรีอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีติ๊ก เพราะฉะนั้นคำนี้มันเป็นสิ่งที่ เราเองเนี่ยนะครับถือว่ามันเป็นเรื่องที่คุณเป็นคนพูดเอง เพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีๆจะมาบอกว่าณวันนี้ต้องเอาคนพื้นที่เท่านั้นเนี่ย มันเป็นวลีที่คุณเลิกพูดซะเถอะ เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณได้กลืนคำนั้นมาแล้ว นะครับผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะแต่พูดอย่างนี้ท่านคงจะนึกออกนะครับว่าเป็นใคร
ษาระดับปริญญาโทนิดาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์การศึกษาอบรมหลักสูตรวิทยาเชี่ยวชาญธุรกิจเทคโนโลยียานยนต์และรีไซเคิลนักพัฒนาการวางกลยุทธ์การตลาดการศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเชี่ยวชาญการท่องเที่ยวการศึกษาและช่วยเหลือสังคม การศึกษาระดับปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยบูรพา ตั้มนักการศึกษาท่องเที่ยวและกีฬาผู้ไกล่เกลี่ยศาลอุทธรภาคการทำงานประธานสโมสรจักรยานและไตรกีฬาเมืองพัทยา
ประชาชน ต่อยอดต่อเนื่องเพื่อบ้านเมืองของเราทุกคน ยกระดับสู่สากล เพื่อคนพัทยาบ้านเรา
วันนี้จะนำเสนอ 4 เป้าหมาย 15 นโยบาย ที่จะนำพาพัทยาของเราเติบโตอย่างยั่งยืน และเป็น เมืองน่าอยู่ของคนทั้งประเทศ 4 เป้าหมายของผมคือ เป้าหมายที่ 1 คือโครงการ เร่งด่วนในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจการจ้างงานและเรื่องปากท้องของคนพัทยา เป้าหมายที่ 2 คือการยกระดับ คุณภาพชีวิตของคนพัทยาทุกเพศทุกวัยและการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเบ็ดเสร็จรวมถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องที่ 3 นะครับก็คือการสานต่อนโยบายของท่านนายกสนธยาคุณปลื้มเรื่องนีโอพัทยาเพื่อให้การท่องเที่ยวของเรานั้นมีความยั่งยืน เป้าหมายที่ 4 พัฒนาเทคโนโลยี และปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาเพื่อตอบโจทย์โลกอนาคตรวมถึงผลักดันให้พัทยาเป็นศูนย์กลาง EEC นี่ครับคือทั้งหมดภาพทั้งหมดนี้นะครับก็คือ15นโยบายของเรา นโยบายที่ไปทางซ้ายมือของท่านเนี่ยคือทะเลขวามือของท่านคือภูเขาเขาน้อยเขาตะโลฝนตกยังไงน้ำก็ต้องลงมาที่พัทยา ดังนั้นเนี่ยโครงการต่อเนื่องที่กำลังทำอยู่ก็คือตัดทางน้ำที่ไม่ใช่น้ำของพัทยาน้ำของเทศบาลหนองปลือเนี่ยให้ไปตามคลองธรรมชาติให้ไปแก้มลิงของพัทยาแล้วก็สูบไปใช้ที่อ่างเก็บน้ำชากนอกใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ด้วย37 Max จัดการเบ็ดเสร็จทุกปัญหานั่นหมายความว่าเมื่อผู้คนมีปัญหาโทรเข้า13 1337รับปัญหา แก้ปัญหาติดตามแจ้งความคืบหน้า ตรงนี้เนี่ยจะต้องนำพัทยาทีมที่ประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้ง4หน่วยงาน มาบูรณาการร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจัดการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนให้เบ็ดเสร็จด้วยการโทรศัพท์1337เท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำร่วมกับ พัทยา Connect แอปพลิเคชัน Line ที่ทุกคนเนี่ยตอนนี้สามารถโหลดได้อยากจะรู้อะไรเข้าพัทยา Connect แต่ผมจะเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งในพัทยา Connect ก็คือจะสร้างเมนูในการแจ้งความคืบหน้าของ การก่อสร้างโครงการสาธารณะของเมืองพัทยาให้พี่น้องชาวพัทยาได้รู้ว่าสถานะ ถนนเส้นนั้นเส้นนี้โครงการนั้นโครงการนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับตรงนี้ผมอยากจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าจากการที่ผมได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งในสื่อโซเชียลเนี่ยจะบอกว่าพัทยาขุดทั้งชาติขุดทั้งปี ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเมืองที่มีศักยภาพเราเป็นเมืองที่ มีนักท่องเที่ยวก่อนโควิดเนี่ยกว่า18ล้านคนทำรายได้ 300,000 ล้านบาทให้กับประเทศไทย แต่ว่าการเติบโตของพัทยาเนี่ยตั้งแต่ปี 2502 ที่มีทหารอเมริกันจากโคราชมาครั้งแรกเนี่ยเป็นปฐมฤกษ์ของเป็นเมืองท่องเที่ยวทางชายทะเล เรามีท่อน้ำประปาในการระบายน้ำเนี่ยแค่60 เซนนะครับเกือบเต็มพื้นที่พัทยาท่อขนาดนี้ไม่พอหรอกที่จะรองรับความเติบโตที่วันนี้มีโรงแรมมีอพาร์ตเมนต์มีห้องเช่าต่างๆกว่า 3,000 โรง มีร้านอาหารกับพื้นที่54 ตารางกิโลเมตรดังนั้นขุดแรกก็คือต้องขุดในการที่จะแก้ไฟน้ำได้นั่นคือ1ขุด ขุดที่2การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประปาไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งเรื่องท่อระบายน้ำให้เสร็จก่อนไม่ใช่ว่าเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดเราจะบูรณาการร่วมกันซึ่งทำที่พัทยาใต้แล้วแต่ในบางครั้งเองเนี่ย งบประมาณที่พูดกันบนโต๊ะว่าจะมาปีนี้แต่บางตัดนั้นเนี่ย กำลังจะเสร็จสิ้นแล้วต่อไปเราจะแข็งแรง
ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกพลังน้ำใจทาง Walking Street ครับ ท่านนายอำเภอบางละมุงสภ.บางละมุงครับสภ.หนองปลือสภ.เมืองพัทยา มีการประปา
เลือกเพียปรเม
ครับ